สวัสดีครับพวกผมเทนซิสอีกครั้งนะครับ กับเกม ที่มีชื่อว่า Amnesia นะครับ กับ Storm Story Emma Story นั่นเองนะครับ มาต่อกันเลยครับ เสียวกลัว กลัวมากเลยที่ที่แล้วผมยังกลัวไม่หายเลยนะครับ ไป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  มันจะโผล่มาไหมอ่ะ คือเก็บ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 ไม่ได้หรอ อุ้ยเสียงอะไรอีกแล้วอุ้ย อุ้ย กลัวตลอด เว วี เออมาอีกเลยมาเหรอ เดี๋ยวมา กลัวนาย คุกเข่าแล้ว มึงอย่ามากูหลบแล้วกูหลบแล้วมึงอย่ามา มาแล้ว มันมาแล้วอ่ะ ไปไหนดีไปไม่ได้เลย อือหือ ยินเสียงนะ แม่งเดินมาจริงด้วย ตัด เฮ้ย เฮ้ยตุ๊กตะเกียงขึ้นทำไมเนี่ย ไปยัง ยังไม่ไปเหรอ ดูก่อนดูก่อน มึงจองแล้วต้องผ่านกูไปถึงไหน ไปละ พีเตอร์บ็อกพีเตอร์บ็อก โผล่มานะเว้ย กลัวมากเลย แล้วหมู เสียงอะไรอ่ะ ตรงไหม เฮ้ยอย่ามานะ กลัว เรากลัวนายมากนายอย่ามา อืมไม่มีแล้วเหรอ โอ้เราไปทางไหนเนี่ยสับสนทางอีกเวรกรรม กรรมครับผม ทางนี้หรือเปล่า ดูใส่นี้ได้ปะไม่ได้ เฮ้ยจดหมาย เหี่ยวมากเลยทำไมนายทำอย่างนี้กับเราด้วย เราไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจนายอย่าตามเรามาแล้วกันนายอย่ามานะ มาจนได้ว่าแล้ว ไอ้สัตว์ก็ยังทำใจก่อน หนึ่ง สอง สามไป ตามมาแล้วอ้าย หนีแล้วหนีแล้ว หนีแล้ว แล้วเราก็มาตรงนี้นะครับเราก็ เอาไอ้เนี่ย วางไว้ เอาวางไม่ได้เหรอ มันกลับไปที่เดิมเหรอ โอ้ได้แล้วครับ ใช่แล้วมั้งใช่แล้วไว้ถูกที่แล้วมั้งครับ น่าจะถูกแล้ว ถ้าผิดก็เริ่มใหม่ ลองดูว่ามันใช้ได้ไหมโอ้ โอ้นานไงระเบิด ตูม อันนี้เราก็มาไว้ต่อกัน part หน้าก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ